One, two, three, kick it.
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat.
ดีค่ะท่านผู้ชม พอดีแอดฟังเพลงอยู่ เห็นข้อมูลใบนี้ก็เลยนึกถึงราชินีลูกทุ่งคนเก่าที่เราเคยรักและชื่นชอบเธอก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ก็เลยหยิบมาเป็นแนวทางสำหรับเสี่ยงโชคในข้อมูลที่หนึ่งค่ะ ตัวเลขต่อไปนี้อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ล้ำลึก สามสิบ ปี การเสียชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เด่น สามศูนย์ สามหนึ่ง ส่วนวันที่เกิดค่ะ เกิด ศูนย์สี่ สอง สิงหาคม สองห้าศูนย์สี่ ก็จะได้เลข ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ ส่วนเธอได้เสียชีวิตในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถ้าตัดเลขสองตัวก็จะเป็น หนึ่งสาม และสามตัวก็จะเป็น ห้าสามห้า ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราก็ไม่ทราบว่าเลขไหนจะมาค่ะ ข้อมูลที่สอง ฝันเป็นจริง เม็ดเดียว เจ็ดห้าเก้า สองตัว ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ด เจ็ดเก้า ข้อมูลที่สาม นกนำโชค รัฐบาล สองตัว หกสอง สี่สอง ห้าแปด หกสี่ หกแปด สามตัว หกห้าแปด หกสี่สอง ข้อมูลที่สี่ค่ะ เลขเณรน้อย งวดนี้แอดเห็นมีใบเดียวนะคะ สามตัว เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามแปด ศูนย์สาม สามแปด แปดห้า ข้อมูลที่ห้า สุดท้ายค่ะ เลขลับเฉพาะวงใน บนล่าง สองหนึ่ง สองห้า สามหนึ่ง สามห้า สรุปคลิปนี้เลขชนคือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ห้าแปด
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะคะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง